มาตาม EP ที่ 2รถดำสกเอ้ยรถดำไทยไม่ใช่รถดำสกุล <laughs> อะไรอ่ะถ่ายวิดีโออยู่ วันนี้เรียนจะมาเรียนแบบเสียงเรียนแบบได้มา เริ่มต้น เนี่ย คือเสียงรถ แล้วมันต้องมีเสียง มีเสียงโบ เริ่ม โอ้ยบางทางจังเว้ยเนาะ เริ่ม แน่เรียนแบบเสียงเลย
อย่ามายุ่งกับพี่นะที่น้องเงาอยู่
ทำไมล่ะถ่ายวิดีโออยู่
ทำไมอ่ะ ทำยุ่งกับพี่ทำไม
เบาๆ
ฮะ
บอกว่าเบาๆ
อะไรนะ
เบาๆ
เอาปิ้ว แล้วพี่เดียไม่มาเรื่องพี่หรอก พี่เดียไม่
ท่อนะท่อคือท่อสุดยาวกว่าทุก โอ้ยเลยอีโน่เนาะเลยอีโน่ นี่
พี่ทำไร
รถดีโน่ เดินขึ้น อะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ย
พี่เดียไปสับน้องพลอยเละหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยย
พี่ขอดู
โอ้ยหลุดเลยตุ๊กตามิชลินหลุด
ของน้องพลอยนั่นน่ะ ไม่ส่งพี่เดีย
นี่
พี่เดียจะเอาไปทำไม
เอาไปติดดิ
ติดอะไร
มันไม่เหมือนจริง โอเค โอ้ยเอ้ย
พี่ได้ค่ะ
ยกล้อตอนตึกเลย โอ้ยกระจกหักหมดแล้วพี่น้อง ใครเป็นน้องมึงไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับวันนี้เราจะขึ้นรถกันนะครับเดินไป โอ้ยรถสูงกว่าเนาะ เอ้ยครับนี่มันเด็ก
นายเด็ก
มาแล้วครับ จึ๊บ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 นี่เดินขึ้นรถอึ๊บ จ่าเอ้ยเข้าไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้
พี่ชนะแล้วน้องภู
ไปเลยพี่น้องไป จบไปเพียงแค่นี้ รอ EP ที่ 3